จริงมากเลย
ที่ได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
มันผลกระทบคือมันไม่ใช่อะไรนะมันแก๊สเนี่ยมันแพง แก๊ส เอ็น จี วี เนี่ยตอนนี้มันขึ้นไป สิบแปดบาทหกสิบสี่สตางค์แล้ว
ค่ะ
มันทำให้แท็กซี่เนี่ย จากเติมสมัยก่อนเราไม่ได้เชียร์ยิ่งลักษณ์นะ สมัยก่อน แปด บาท เดี๋ยวนี้ขึ้นไป สิบแปด บาทแล้วอะ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยต้องเติมถึง หกร้อย
ค่ะ
แล้วแท็กซี่เราไม่มีเราคันเดียวนี่ ต้องแย่งกันน่ะ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่ามันเหมือนเดิม
อืม
ก็หาได้อยู่ครับ
ยากขึ้น
อืม จากเมื่อก่อนนี่แบบว่ารอนานขนาดนี้ไหมคะ?
เหนื่อย
รอรถ
ไม่นาน ไม่นาน อ่า
ตอนนี้รอนานใช่ไหมคะ?
นอนนาน
ก็มันก็พอได้คนมันเยอะ
มันไม่แน่ใจนะพี่แล้วแต่มัน ถ้าอย่างอย่างผมอะนะกลัวแต่ไม่มีคนเรียกอะ
อืม
ใช่ไหมมันมันไม่ใช่ว่าเหมารวมนะ
ค่ะ
ถูกเปล่า
อืม ค่ะ
ว่าบางคนมันก็แล้วแต่มันหลายคนหลายความคิดอะเนาะ
มันเป็นบางคน บางคนเขาก็ไป เนี่ย อย่างเนี้ยใช้ไฟฟ้ายังมาวิ่งที่นี่เลย
อืม
เนี่ย เอ็ม จี เนี่ย
ค่ะ
เออ มัน มันก็เหมือนคนดีคนไม่ดีอ่ะ <chuckles> มันเอาพวกมันไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ